ข้อเสนอ 17 ล้านยูโรของนาโปลีทำไมถึงยังโดนปฏิเสธ
ดูผลบอลและวิเคราะห์บอลล่าสุดดูได้ที่เว็บไซต์บ้าน.ฟุตบอล
นาโปลีเดินหน้าล่าตัวฆวนลูซานเชซแบ็คขวาดาวรุ่งจากเซบีย่าแต่ข้อเสนอ 17 ล้านยูโรที่พวกเขายื่นไปก็ยังไม่พอใจเซบีย่าเพราะเซบีย่ายืนยันว่าต้องการ 20 ล้านยูโรบวกส่วนแบ่งการขายต่อในอนาคตอีก 20% ซึ่งเป็นเงื่อนไขที่วูฟแฮมป์ตันพร้อมจ่ายแต่ดูแล้วนาโปลีน่าจะถอยเพราะพวกเขาไม่ชอบทำดีลแบบนี้อยู่แล้วก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่านาโปลีเพิ่มข้อเสนอให้เท่ากับวูฟแต่ข้อมูลล่าสุดจากฟาบริซิโอ โรมาโนและมาเตโอ โมเรโตยืนยันว่าไม่ใช่แบบนั้นจึงทำให้เซบีย่าปฏิเสธข้อเสนอไปแบบไม่ลังเลสิ่งที่น่าสนใจคือฆวนลูเพิ่งต่อสัญญากับเซบีย่ายาวถึงปี 2029 แถมกำลังจะอายุครบ 22 ปีและเขามีประสบการณ์ในลาลีกาแล้วถึง 59 นัดนั่นทำให้ค่าตัวของเขายังคงขยับขึ้นได้อีกในอนาคตถ้าดูจากเงื่อนไขทั้งหมดเกมนี้เซบีย่ากุมไพ่เหนือกว่าเต็มๆเพราะยังเหลือสัญญายาวและมีทีมในพรีเมียร์ลีกพร้อมจ่ายตามที่ต้องการคำถามคือนาโปลีจะยอมสู้ต่อหรือหันไปหาเป้าหมายใหม่แทน